กดลงกดลง กดไฟลง
พี่ฟินพี่ฟิน
กดไหนเหรอ
ต้องมีนะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
มือสั่นอยู่แล้วเด้อ เฮ้ยลูกมาหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
คุณจอยได้ยัง
สองวิ
สองวิแล้วนะ
นับเลยเร็ว
สองหนึ่งอ่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้ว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 
บอกน้องกูยืนแต่งตัว
พารากอน
มือแตก
ก่อน
ให้คุณผู้หญิง
อ่ะไปนะห้าสี่สามสองอ่ะไปนะอ่ะปีนค่ะวันนี้มาร่วมเฉลิมฉลองกับสยามพารากอนค่ะ
ค่ะ Luxury มากๆ ก็สยามพารากอนค่ะ The Best Luxury Destination ค่ะ อยากเชิญชวนเลยทุกคนวันนี้มี Cartier Magical Night ด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาแชร์ความสุข แชร์ความสนุกไปด้วยกันค่ะ ก็งานจะจัดถึงวันที่ เจ็ด มกราคมปีหน้าเลย ก็ยาวนานมากๆ ถ้าแบบว่าใครไม่รู้จะไปไหนก็เรียนเชิญที่สยามพารากอนค่ะ
วันนี้เขาก็จะมีพาเลทใช่ไหมคะ
ใช่ มีพาเลทเมื่อกี้น้องเพียงคุยกับซานตาคลอสด้วยซานตาคลอสมีจริงค่ะ
เออเห็นไหมล่ะมาเจอได้ที่นี่
ใช่
เวลาเวลาที่เรามาสยามพารากอนแล้วพอมาเจอกับบรรยากาศแสงสีเสียงแบบนี้มันเป็นยังไงบ้างในช่วงปลายปี
คือมันเป็นใจกลางเมืองแล้วมันก็ luxury จริงๆ เราก็ตื่นเต้นในทุกๆแบบว่าการเดินทางของเรา ไม่ว่าจะแบบว่าช็อปไหนชั้นไหนก็สยามพารากอนมีครบเลยค่ะ
แล้วความการเดินทางมันก็สะดวกสบายไหมคะ
ใช่สะดวกสบายค่ะ มี บี ที เอส มีที่จอดรถเลิศ
เออเออแต่ว่าปลายปีนี้นี่คือที่ที่หนึ่งที่ฟรีนจะต้องมาไม่พลาด
จริง ๆ มาได้ทั้งปี
เออ
<laughs> ใช่ทุกปีก็อยู่ที่สยามพารากอนก็เป็นเป็นเป็นอีกห้างหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้านึกอะไรไม่ออกก็สยามพารากอน
อ่าฮะฝากเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ฝากสยามพารากอนด้วยนะคะทุกคนปีนี้พิเศษมากๆ เพราะว่ามี Cartier Magical Night ค่ะก็ก็อยากให้ทุกคนมาแชร์ความสุขแชร์ความสนุกมาแชร์ภาพกันน่ารักน่ารักค่ะ ที่สยามพารากอนนะคะ
ปีใหม่ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
แผนยังไงบ้าง
ปีนี้ทำงานค่ะ
อ่า
ฉ่ำเลย
อ่าฮะ
ทำงานข้ามปีเลยไหมคะ
ข้ามปีเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอตาราง on ก่อน
มีมีแผนเที่ยวบ้างไหมแบบเบรกเบรกวางแก๊ปไว้ว่าจะเบรกงาน
ว้าว จริงๆ staycation ของหนูคือการแบบ สมมติเราไปต่างประเทศก็คือเหมือนเราแพ็คกระเป๋าเพื่อไปทำงาน แต่ก็นั่นก็คือก็คือพักผ่อนของหนูแล้วแหละค่ะ ใช่
ได้เหรอ
มัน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 ได้ชิมรสชาติความเป็นแบบวันหยุดปีใหม่อะไรแบบ
ได้เป็นนักท่องเที่ยวไหม
เออ
คิดว่ายังไม่ได้ชิมเลย
<laughs>
<laughs> อยากจริงๆ อยากจะลอง test ดูเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ยินดีทำงานก่อน
นานแค่ไหนแล้วคะที่ไม่ได้เที่ยวปีใหม่วันหยุดอะไรแบบนี้
โอ้ น่าจะ น่าจะน่าจะปีปีนี้น่าจะหนักหนักหนักงานเยอะสุดเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วยังได้ไปไปเที่ยวกับคุณแม่บ้าง
ค่ะ
ใช่
อย่างอย่างอย่างปีนี้ให้รีวิวตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างกับเรื่องงาน
อ่าปีนี้ก็ทำงานสับๆเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าเติบโตขึ้นได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตขึ้นทุกๆวัน เพราะว่าในทุกๆงานที่เกิดขึ้นของฟรีนคือ มันมอประสบการณ์แล้วก็บางอย่างเราก็ไม่เคยทำพอได้มีโอกาสได้ลองทำก็เป็นอีกประสบการณ์ที่ ย่าถ้าถ้าสมมติไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็คงไม่ได้รับอย่างนี้
มันมีสิ่งที่ยากจนเราคิดว่าแบบจะผ่านไปไม่ได้แต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปได้ไหมอะฟรีน
ฟรีนว่าเรื่องสุขภาพคือที่สุดแล้วสำหรับฟรีนคืออย่างอื่นยังรู้สึกว่าเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้ แต่ว่าสุขภาพแบบมันเป็นสิ่งที่ เราโฮออนยากมันมันมันถ้าสมมติป่วยหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีใจอ่ะมันไม่มีแรงทำแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ฟรีนก็พยายามรักษาเขาให้ดีที่สุดจริง
บอกกับตัวเองยังไงบ้างพอมันแบบว่าเหนื่อยมากๆหรือว่ายมมาก
ๆ นอน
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 ไม่ต้องไม่ต้องบอกอะไรหรอก
ใช่บอกว่าแบบว่า
เออ
นอนแล้วก็ take a rest แบบ sleep nap ทุกอย่างมันมันจะมันจะดีขึ้น
ๆอืม
จริงๆค่ะใช่
อย่างพอปีนี้เราได้ทำหลายอย่างทั้งหนังทั้งซีรีส์ก็มาปีหน้าเรามีแผนยังไงบ้าง
ครับ ปีหน้าเหรอหนูก็ก็คงก็คงทำทุกอย่างเหมือนเดิมเท่าเท่าเท่าที่เราทำไหวแล้วก็จริงๆอยากโอบกอดทุกโอกาสที่เข้ามาเสมอค่ะไม่อยากแบบว่า ถ้าสมมติว่าในอนาคตโตมาแล้วกลับมามองแล้วแบบเอ้ยทำไมเราไม่ทำอย่างนั้นทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ไม่อยากรู้สึกอย่างนั้นเลย
แล้วสุขภาพล่ะมันจะมันจะ
อืม
control ได้ไหมอะเออ
ไหวไหมหรือว่ามันต้องฟื้นฟูยังไงเพราะเราไม่ได้พัก
ตอนตอนนี้ไหวอยู่ แต่ว่าพอถ้าสมมติว่า
ไหวอยู่
<laughs> สมมติว่ามันมันมันมีวันหนึ่งที่แบบไม่ไหวแล้ว
ไหว
หนูหายไปอย่างนี้เหรอ
จริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ admit เลยค่ะ
โอ้เหรอ
ถ้าวันหนึ่งหนูหายไปก็คือเจอกันที่โรงพยาบาลเหรอ
หนูป่วย <laughs> ใช่
เออ
เอาแจ้งให้ทราบเลย
แจ้งให้ทราบเลยอะไรเงี้ยใช่แต่ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่าหลังจากที่ผ่าตัดไซนัสมารู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นค่ะ
เออ
ก็ manage ได้ดีขึ้นเพราะว่าหายใจสะดวกขึ้น
มันยังมีผลข้างเคียงไหมหรือว่ามันโอเคเลยภูมิแพ้ไม่ค่อยเป็นแล้ว
มีมีค่ะมีค่ะพี่สาวคือมันเป็น feel ประมาณว่า มันก็ยังมีช่วงที่สมมุติว่าเราไปในสถานที่ที่อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศ
หรือว่าฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะมีบ้างที่แบบเจ็บคอเล็กๆ หรือว่าหายใจติดขัด แต่ก็ มันดีขึ้นมากๆจากตอนที่ไม่ได้ผ่าตัดจริง ๆอ่ะเพราะว่าตอนที่ไม่ได้ผ่าตัดคือหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่อยากใช้ชีวิตเลยหายใจไม่ออกใช่ค่ะ
ก็คือไม่อยากหายใจเหรอหมายถึงว่า
แต่แต่ว่าพอผ่าตัดแล้วก็ดีขึ้นโล่งขึ้นเยอะเลย
อืมหมอเขาบอกว่ามันจะกลับมาสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีทาง คือมันคือการทำให้รู้สึกดีขึ้นเฉยๆ แต่ว่ามันจะกลับมาเป็นอีกได้ไหมก็เป็นได้ค่ะก็ต้อง maintain
อ่ะแล้วในตัว ในตัวฟรีนต้องดูแลตัวเองไงเพื่อให้มันรู้สึกว่าโฟตลอดเว่ลา
อาตอนนี้ก็นอนกินวิตามินค่ะ แล้วก็ล้างจมูกประมาณนี้ที่ทำเป็นประจำ
ซึ่งเราน่าจะซีเรียสมากเหมือนกันกับการที่แบบสิ่งนี้มันจะกระทบกับงานไหม
Yes ใช่ค่ะ ก็ต้อง maintain จริงๆ ก็พยายาม รักษาตัวเองให้ดีที่สุด
แสดงเราก็หงุดหงิดตัวเองพอมันฟุดฟุดฟัดฟัดอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็เป็นเป็นอะไรที่เราเลี่ยงไม่ได้เราไม่สามารถแบบไปบอกเขาว่าแบบเอ้ยอย่าเป็นสีอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราก็ใช้ใช้งานเขาเยอะจริงๆก็ต้องทำความเข้าใจ
จริงๆมันมีงานที่
มันมีผลเวลาเราถ่ายซีรีส์ไหมคะถ่าย
ตอนแรกตอนแรกที่ไม่ได้ผ่าผ่าตัดมีค่ะแต่ว่าพอหลังจากผ่าตัดก็มีน้อยลงแต่ว่าก็ ต้อง manage จริงๆให้แบบว่าใช้เสียงหรือว่ารักษา จมูกของเราดี
อืมอย่างนี้ถ้าผ่าตัดแต่ที่แรกก็ดีแล้วใช่ไหม
ๆใช่
จริงๆมันเกิด
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงโปรเจกต์ปีหน้าหน่อยค่ะจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษให้กับแฟนๆบ้าง
อ่าโปรเจกต์ปีหน้าตอนนี้ที่น้องฟรีนรู้ก็จะเป็นเอ่อซีรีส์เรื่องใหม่ปริศนาซากมรณะแล้วก็ปีหน้าก็ยังมีไรเดอร์อยู่นะคะก็สามารถรับชมได้ทุกโรงภาพยนตร์เหมือนกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวใกล้วันเกิดเบกกี้เขาแล้วห้าธันวาเตรียมอะไรดีคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงๆจริงๆก็เป็น
นี่พารากอนเลย พารากอนเลยหลายช็อปเลย
พารากอน
เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่คิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าฟรีนก็รู้สึกว่าน้องมีทุกอย่างแล้วก็ อาจจะเป็นอะไรที่
เครียดแหละ
ก็ยังก็เครียดก็ยังคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรตอนที่น้องตอนที่น้องจะซื้อให้ฟรีนน้องก็เครียดเหมือนกัน
เครียด
อ่า
อ่า
เราก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกับน้องเพราะว่า ก็น้องมีทุกอย่างแล้วจริงๆก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไรให้ดีแต่อาจจะทำอะไรให้ สักอย่างหนึ่ง
หรือจะถามเขาดีเลยว่าอยากได้อะไรไม่ต้องเซอร์ไพรส์กันไปแบบนี้
จริงๆจริงๆรู้ว่าน้องอยากได้อะไรแต่ว่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าขอขอไต่ตรองดูนิดนึงว่าอยากซื้ออะไรให้ดี
อ่า อ่า ราคาแรงไหมคะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคา ของฟรีนอะขึ้นอยู่กับว่าเออเราตั้งใจให้เขาได้ใช้ประโยชน์สิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า
อ่า คือแสดงว่าถ้าจากน้องนี่คือให้ได้ทุกอย่างถ้าน้องอยากได้อะไร
ใช่
อ่าสาย spoil นะคะเนี่ย
spoil spoil อยู่แล้วค่ะ
หรอ
แต่เราก็พร้อมเปย์ใช่ไหม
วันเกิดไงทั้งทีมันก็ต้อง special ใช่
<laughs> ถ้าเกิดเขามีการแบบ request มาแบบเกริ่นๆแบบเอออยากได้สิ่งนี้จะสามารถเลยไหมคะ
เขา request เขาพูดเขาพูดว่าแบบเดี๋ยวก็วันเกิดหนูแล้วนะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยใช่
พูด
า
เขาก็พูดเขา
พูดลอยๆหรือว่าพูดเปรยๆเราจะ
เขาพูดลอย
อ่า
ดันได้ยินอีก
ๆได้ยินเอาอยู่อยู่ด้วยกันได้ยินแหละ
อยู่ด้วยกันเหรอ
<laughs> ใช่อยู่ด้วยกันได้ยินค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าว่าฟรีนจะซื้ออะไรให้ขอคิดก่อน
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ ร้อยเนาะ
มีอะไรอีกไหมคะฝากฝากหนังได้ไหมคะแม่ <laughs> ฝากฝากหนังด้วยนะคะวันที่สิบธันวาคมนี้ไรเดอร์ค่ะในโรงภาพยนตร์นะคะไปดูฟรีนแล้วก็พี่มีพี่โอแล้วก็พี่โนพี่อาร์ตด้วยสนุกแน่นอนค่ะเจอกัน
อ่ะฝากอ่ะฝากหนังฝากหนัง
อ่ะไม่งั้นพูดเป็นยังไงบ้างหนังเรื่องนี้พูดไปก่อน
นะคะ โอ้ย สนุกมากจริงๆมันก็เป็นหนังผีที่มีความตลกแล้วก็จริงๆพี่ๆสามคนก็น่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบเรื่องลือเรื่องเรื่องเรื่องไหนบ้างก็อยากอยากฝากให้ทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์
อ่า
แล้วเราโบบะมา
จริงๆหนูเหรอ ถ้าข้างนอก นอกซีนทำได้ แต่ว่าใน
อ่า
ใน character
ซีน อืม character อาจจะทำไม่ได้ พูดน้อย น้องพายเขาพูดน้อย
อ่ะแล้วพอเขาขำกันเราเจ็บหน้ายังไงอะ
หลุดไหมหลุดไหม
หน้ามันไม่เก่งหน้ามันไม่มาหรอมันถึงว่าอืมอืม
มีมีบ้างค่ะ
อ่ากัด
จิกจิกตัวเองเหรอ
กัดลิ้นไหมกัดลิ้น
ตายค่ะ
ก็ก็มีบ้างแต่ว่าหนูก็ฮึบฮึบแบบว่าฮึบแบบ
เป็นผี ฮึบยังไง
เนี้ย
อ่า
อ่ะ
ใช่ แล้วก็ค่อยมาขำนอกซีนตอนเขา cut แล้ว
มันไม่เมื่อยหน้าเหรอถ้ามันอย่างฮึบ
ส่วนใหญ่ทำบ่อยทำทุกเรื่องเลย
อ๋อเพราะส่วนมากจะได้บทที่นิ่งๆ
<laughs> ใช่
พอทุกคนรอบข้างเขาขำแล้วก็
ใช่ ส่วนใหญ่หนูต้องเป็นคนแบบ
เราต้องจิตแข็งแค่ไหน
จิต
ไม่แข่งกันถ้าจะแบบว่าฮึบ
โอด
ไม่ได้เลยเหรอ
จิตไม่แข็งเลย เป็นคนเส้นตื้นด้วยแม่
แล้วทำยังไงมันต้องจิกตัวเองหรือมันต้องแบบ
เออ
มันต้องฮึบมันต้องอยู่ในตัวละครให้ได้ใช่ค่ะ
อ่า
บอกตัวบอกตัวเองยังไงบ้างรอบข้างเขามีแต่เสียงขำแต่เราต้องมานั่งแบบ
แต่ก็ ก็ต้องต้องบอกตัวเองว่าต้องเป็นพายก่อนต้องเป็นต้องเป็นตัวละครก่อน
ตีหน้าเศร้าแบบ
แล้วค่อยออกมาค่อยขับ
เห็นเห็นเขาขับ
น้องฟรีนแต่ว่าคนแซวว่าเรากลัวผีแต่ต้องเล่นผีด้วย
ก็กลัวจริง อันนี้ไม่เถียงไม่เถียงเลยแซวได้เลยเป็นเรื่องจริง เพราะว่า <laughs> กลัวผีจริง แต่ว่าในในกองมันบรรยากาศมันสนุกมากจริงค่ะ แล้วก็ ผีเราก็เหมือนเราสะกดจิตตัวเองว่าพี่ที่เขามาแต่งเอฟเฟกต์เนี่ยก็เป็นคนนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็แอบแอบ
มันใช้ได้มันใช้ได้ผลเหรอ
ได้ผลอยู่ค่ะ แต่ว่า
แล้วพอเล่นไปนานๆไม่เจอผีเหรอ เพราะในกองผีไงมันต้องมีแบบว่าเอออาทงอาถรรพ์หรือเปล่า
หนูไม่เจออะไรเลย แล้วก็ไม่อยากเจอด้วย
หรือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นผีหรือเปล่า
แม่
เป็นไปได้ลูก
หรือเราเจอแต่ไม่รู้ตัว
เราอาจพอตอนเจอเราสายตาสั้นเลยเรามองไม่เห็น
เราลองย้อนมอง
เรา
ลองย้อนกลับไปว่าเจอคนที่ไม่คุ้นเคยในกอง
เออ
เอ็กต้าเหรอ
ไม่ไม่จริงหรอกค่ะ ใช่พี่ๆเขาแต่งเอฟเฟกต์กันหมดแหละ
อ่าคนนี้ไม่กระพริบตาอย่างนี้มีไหม
ใช่
ไม่มี
มีกลับไปนอนไม่หลับบ้างไหมคะ
แม่ออกกับไม่ไม่เคยไม่หลับเลยค่ะ หลับเพราะเหนื่อยค่ะ
เพราะอยากหลับอยู่แล้ว
<laughs> อยากหลับอยู่แล้ว
โอเคค่ะอินเสิร์ต
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ